สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ล็อกคอ ตีเข่า เขย่าศอก
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะตั้งชื่อเรื่องอย่างมันนะครับล็อกคอตีเข่าเขย่าศอกนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่าเราจะล็อกนะล็อกเขายังไงนะ แล้วล็อกแล้วตีเข่าเขย่าด้วยศอกนะครับมากับมาโยงขวาอีกแล้ววันนี้สีดำนะครับช่างยันเจอกับม้าเทียม ก็เปิดรูปทรงรูปมาของโครงสร้างม้าโยงขวาตามสเต็ปตามตำรากันไปก่อน ปูเป็นเบี้ยปีกอินทรีเขากินตัดมาแล้วก็ใช้เม็ดกินกวบเข้าไปเขาแทงเม็ดลบกลับมาอีกแล้วโอ้โหโยน เม็ดขึ้นมาแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไป กูต่อสู้แต้มนี้เขากินตัดเข้ามาก็ต้องกินด้วยนะครับกินกวบเข้าไปเอาเม็ดถอยมาขาดมาขาด จังหวะนี้ก็ต้องหลบไปก่อนนะฮะหลบขุนไปก่อนเพราะว่า เอ่อตาไม่ดีนะครับนี่แต้มนี้คู่ต่อสู้ใช้ม้ามาจับเม็ดม้าโดดไม่ได้นะฮะเม็ดขาดอีกอ้าว จังหวะนี้เขาเสริมเบี้ยเข้ามาแล้วก็เอาเรือไปผูกเม็ดไว้ก่อนนะครับเม็ดจะขาดอีกแล้วนะฮะ แต้มนี้ก็โดนเขากดอีกอือหือเราจะโจมตีเขาบ้างได้ไหมเนี่ยนะฮะ เดินทีหลังก็ยังว่านะครับจะเป็นรองเขาหนึ่งทีนะฮะแต้มนี้เขายัดขึ้นมาก็กินเบี้ยกวบเข้าไปตัดเข้าไปจีม้าเข้าไปอีก ม้าม้าไปไหนม้าต้องโดดกลับบ้านม้าโดดกลับบ้านจังหวะนี้ก็กินระเบิดหน้าบ้านเขาบ้างนะครับ เอาเบี้ยกินกุกเข้าไปแล้วก็ขายเม็ดอีกแล้วจะแต้มนี้ช่างยันขายเม็ดอีกแล้ว กะจะไปบี้หน้าขุนเขา จะเข้าไปโจมตีได้หรือเปล่านะฮะ แต้มนี้เขาปูเบี้ยขึ้นมากินไม่ดีนะหน้าบ้านเปิดหน้าบ้านเปิดจังหวะนี้ก็ ต้อง ดันเบี้ย ดันเบี้ยดันเบี้ย เอาเบี้ย ยัดขึ้นไป แต้มตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับนะถึงจะได้เบี้ยสูงแต่ว่า สองตัวเบี้ยตรงนี้นะฮะ อาจจะกลายเป็นสองได้นะครับนะ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ โยนเม็ดเข้ามาเพื่อต่อจะเอาเบี้ยตรงกลางเอาโยนมาแบบนี้นะให้กินเม็ดแล้วไม่กินเอาเม็ดกินเม็ดกวบเข้าไป เขาใช้ม้ากินเอาม้ากินม้าแลกม้า แต้มนี้ก็เอาม้ากินม้า กวบเข้าไปอีกกินเข้าไปนะฮะ เบี้ยเขาแตกมาแบบนี้ต้องหาตัวผูกนะครับ อืม จังหวะนี้ดูแล้ว เอาเบี้ย เอาม้ากินเบี้ยฟรีไปก่อนกวบเข้าไปแล้วมีจังหวะนะฮะตีผ่องนะฮะผ่องลูกคาดกินเรือกินโคน คู่ต่อสู้ต้องแก้สถานการณ์ไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นนะฮะ เสียหายหลายแสนนะฮะแต่นี้ถ้าตีลูกคาดนะครับเขาไม่ผูกโคนนะฮะเราไม่กินเรือนะฮะเรากินโคนไว้ก่อนนะฮะ จังหวะนี้ถ้าได้ฟรีนะได้ฟรีนะแต่ถ้าไม่ได้ฟรีก็ว่ากันไป คู่ต่อสู้ คงจะเห็นตาลูกคาดแล้วนะครับนะ จะหลบอย่างไรจะผูกยังไง แต่นี้ เขาเอาเรือมาผูกแต้มนี้เอา เมื่อเอาเรือมาผูกแต้มนี้ เอาเบี้ยกินก่อนก็ไม่ดีนะเดี๋ยวโดนโคน มาจับทั้งม้าทั้งเรือแต้มนี้ก็เอาม้าตีผ่องไปทีนึงก่อนผ่องไปอ้าวเสียจังหวะไปทีนึง แล้วก็เอาเรือกินเบี้ยกวบเข้าไปเล่นของฟรีไว้ก่อนแล้วก็สกุเรือกลับมาถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาข้างขุนนะฮะ เผื่อมีการซ้อนลงซ้อนเรืออะไรแบบนี้ แต้มนี้ คู่ต่อสู้จะมาแต้มไหน มาโคนมาไหมอ๋อจะเอาเรือออกมาตีพอง เอา แต้มนี้ก็ต้องมีการกันกันบ้างนะครับนะ เอาม้ากลับมา เขาตีเอาม้าปิดเขาเอาโคนขึ้น อืมเอาม้าออกมา กลับมากันไว้ฮะกลับเอาม้ากลับนะกลับมากันไว้ดีกว่านะครับ กันเขาตีลุกนะเพื่อต่อเรือนะครับเรายังไม่อยากต่อนะครับ แต่ตรงนี้ คุณมาโนดจะตีลุกไหมตีลุกเราก็อาจจะต้องเอาม้ามาปิดนะฮะแล้วก็ตำแหน่งเราทำทางไว้แล้วนะครับเราจะ ใช้เรือมาซ้อนเรือนะครับเพื่อโจมตีม้าเขา นะถ้าคนเขาขึ้นมาไล่หรือเอาเรือมาตีลุกตีลุกก็เอาม้าปิดนะฮะ แล้วเราก็เอาเรือมาซ้อนเรือนะครับนะคนเขาก็ ต้องผูกม้าไว้โอ้แบบนี้เขาใช้คนมาโจมตีเราก่อน ใช้คนมาโจมตีม้าเราก่อนนะฮะ แต้มนี้ก็ ขายม้าเลยนะครับนะ ต้องการเอาเบี้ยขึ้นเอาโคนขึ้นไปนะฮะเพราะว่าเราจะได้เบี้ยคู่ตรงกลางแล้วขึ้นไปหงายนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเราก็ได้ด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมก็ ทิ้งม้านะครับ นะ เอาเรือมาขู่ จับกินม้าเขาเหมือนกันนะ จับกินม้าเขาเหมือนกัน แต้มนี้นะ เราเอาเรือมาซ้อนเรือ แล้วก็เขากินม้าเราก็กินม้าเขากินลุก อืม แต่นี้น่าสนใจน่าสนใจ แต่ถ้าเขาใช้โคนกินม้าเราเราก็ต้องใช้โคนกินโคนคืนนะฮะ แต้มนี้ก็คิดไว้ในใจอยู่แล้วนะครับว่าเราจะเอาเรือมาซ้อนนะครับ ทิ้งม้าไปเลย แต้มนี้ก็เอาเรือมาซ้อนกันไว้ก่อนเลย กดม้าเข้าไว้ กดแบบนี้ ขู่กินม้า เขากินม้าเราเราก็กินด้วย ถ้าเขาตีลุก เขาตีลุกก็แลกกันไป แต่นี้คู่ต่อสู้ เอาขุนมาผูกม้า แล้วไม่กินม้าเราด้วยนะ เอาไม่กินม้า แบบนี้โยนม้า ยัดขึ้นไป ขู่กินเรือกับกินม้าด้วยนะ คู่ต่อสู้ตีลุกไหม ถ้าตีลุกก็ต้องกินแลกเรือ เพราะว่าเราโยนม้าไปแต้มนี้ ต้องการเบี้ยหงายนะครับ ต้องการเบี้ยหงาย เราต้องการจะหงายเบี้ย คู่ต่อสู้ ยังไงดีนะครับ นะ โอ้ เอาม้ามาผูก เอาเรือมาผูกม้าแหม เอาม้ามาผูกเลย เอาม้ากินม้าแบบนี้ เอาม้ากินม้า โอ้ เรามี เรามีเปรียบนะฮะ มีเปรียบนะฮะ ดูแล้วมีเปรียบเบี้ยสองตัวตรงกลาง เอาแบบนี้กินกวบเข้าไป กินกวบเข้าไป กินกวบเข้าไป แล้วก็เอาเรือกินกวบเข้าไป โอ้โห เอาแล้วนะ ดูนะครับ แต้มตรงนี้หมากโคนล้วนๆ จังหวะนี้ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน โอ้เขาม้วน ม้วนโคนมาเราก็ต้องม้วนโคนไปด้วย ม้วนมาเราก็เอาโคนยัดขึ้นไปนะ มีดีอยู่สองตัวนะฮะ มีเบี้ยตรงกลางแต่ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า แต่นี้เขาถามต่อ เขาถามต่อ อืม โคนซ้ายหรือโคนขวากินดี โคนซ้ายหรือโคนขวา เอาแต้มนี้เอากินโคน โคนด้านซ้ายดีกว่า กินโคนกวกเข้าไปเลย แล้วยังไง คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินมา จังหวะนี้ผมนึกในใจนะครับเพื่อนๆนะ นึกในใจว่านะ แต้มตรงนี้จะต้องมีที มีการแก้ทีแน่นอนนะ กินกวบเข้าไป ลุกไปด้วยนะ คู่ต่อสู้ต้องกินนะ ยังไงเขาก็ต้องกิน เอาขุนกินโคนกลับมานะฮะ นะ เอาไม่ยอมกินซะแล้วนะ ต้องกิน อ่า กินเข้ามาแล้วแหม เอาเบียดดันยัดขึ้นไปอีก นะ เขาเอาเบี้ยยันมาหรือเปล่านะ โอ้เอาเบี้ยยันขึ้นมา เอาเบี้ยยันขึ้นมาแล้วก็ เอาขุนนะ มาแอบตรงกลาง เอาขุนมาแอบตรงกลาง อืม จะออกเสมอหรือเปล่าอ้าวแต่นี้เขา เอาขุนมากินเบี้ยเราได้ซะแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับเอาขุนมากินเบี้ยเอาโคนกลับมา โคนเขาไปไหนยังไม่ได้เหมือนกันนะเขา อ้าว เขากินแล้วกินแล้วเราก็โคนยัดขึ้นไปดันไม่ให้ขุนไปไหนอ๋อขุนมาแตะกินแบบนี้เราก็ดันเบี้ยหนีเข้าไปโคนกลับไม่ได้นะครับนะโคนเขากลับไม่ได้จังหวะนี้เขาดันเบี้ยขึ้นมาจะหงายเราก็เอา เอา เบี้ยหงายก่อนอืมโคนเขากลับไปจับสองไม่ใช่ฮะโคนเขาได้ทางดีกว่า แต่นี้เอา โคน ลุกเข้าไปก่อนอ่าโคนลุกเข้าไปแล้วแต่นี้ หงายไล่โคนเลยครับนะหงายไล่โคนไปเลยให้โคนเข้ามาด้านหน้าอันนะเบี้ยก็ ต้องวัดกันแล้วนะครับเบี้ยก็ให้เขากินไปแต่นี้จังหวะนี้ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะเรามีสามตัวมีสี่ตัวพร้อมกับ โคนด้วยแต่นี้ก็ เอาเบี้ยแทงลุกเข้าไป เอาแล้วนะครับนะขุนอยู่ในวงล้อมเบี้ยมาแบบนี้เบี้ยก็กลับไม่ได้เบี้ยก็ฟรีเขาจะกินตัวขวามือให้เขากินไป จังหวะอ้ากินกินไปแต่นี้ก็เอาขุนแตะเข้ามา เอาเบี้ย เบี้ยหงายกินเบี้ยหงายกู้เข้าไปเอา แล้วไม่หนีขุนไม่หนีขุนก็เอาโคนเข้าไปล็อกคอ แล้วก็จะตีเข่าแม่เขย่าศอกนะแต่นี้คู่ต่อสู้อยู่ตาอับนะครับแล้วเราก็นะ เอา เบี้ยนะลุกตรงหน้าโคนเราก็ได้นะครับแล้วหรือหน้าขุนเราก็ได้นะครับยังไงคู่ต่อสู้ก็ไม่น่ารอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับทิ้งท้ายนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะฮะประจำทุกๆวันวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย